อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนด้วยนะครับ สวัสดีครับ เกษตรกรชาวบ้านวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันในเรื่องการทำสารซิลิก้าจากแกลบดิบ นะครับ ซิลิก้าก็คือสารประกอบออกไซด์ของธาตุซิลิคอน หากนำมาใช้ในวงการการเกษตร ซิลิก้าจะหมายถึงธาตุอาหารพืชที่อยู่ในหมวดของธาตุเสริม พืชจะดูดกินนำไปใช้ แล้วก็จะช่วยสร้างภูมิคุ้มกัน สร้างความแข็งแกร่งให้กับผนังเซลล์ ช่วยลดการเข้าทำลายของโรครา ไร แมลงได้เป็นอย่างดี พี่น้องเกษตรกรสามารถทำเองได้จากวัตถุดิบเหลือใช้จากการเกษตร นั่นก็คือแกลบดิบนั่นเองนะครับ โดยผ่านกระบวนการขั้นตอนง่ายๆ ดังต่อไปนี้ครับ วัสดุที่เราจะนำมาหมักในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นแกลบดิบ หนึ่งกิโล แล้วก็ น้ำหมักจุลินทรีย์สูตรใดก็ได้นะครับ หนึ่งลิตร แต่ผมใช้สูตรขี้เกียจนะครับ ท่านที่ยังไม่เคยรู้จักจุลินทรีย์สูตรขี้เกียจก็สามารถที่จะชมคลิปย้อนหลังได้ ช่วงท้ายคลิปนี้นะครับ ผมจะลงเอาไว้ ท่านก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับ จุลินทรีย์สูตรขี้เกียจ หรือท่านไม่มีนะครับ ท่านใช้สูตรใดก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์แปดเซียนมหัศจรรย์ จุลินทรีย์จาวปวก ก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับ ส่วนผมใช้จุลินทรีย์สูตรขี้เกียจนี้นะครับ อันนี้มันมากกว่าหนึ่งลิตรนะครับ เพราะฉะนั้นเราใส่หนึ่งลิตรก็พอ อย่างที่สามก็คือน้ำเปล่านะครับ นิดหน่อย วิธีการหมักนะครับ คือในถังนี้ผมหมักเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วนะครับ ใช้แกลบ เทลงไปในภาชนะพลาสติกที่แบบนี้นะครับ ที่มีฝาปิด นะครับ แล้วก็ใส่ จุลินทรีย์สูตรใดก็ได้ ของผมใช้สูตรขี้เกียจนี้ลงไปนะครับ หนึ่งลิตร แล้วก็เติมน้ำลงไปนิดหน่อย เพื่อที่จะให้น้ำมันท่วมแกลบ ให้น้ำท่วมแกลบนะครับ เสร็จแล้วก็หมักเอาไว้เป็นเวลาเจ็ดวันแบบนี้นะครับ อันนี้ผมหมักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผ่านไปแล้วเจ็ดวันก็สามารถที่จะใช้ได้ พอครบเจ็ดวันนะครับ เราก็จะกรองเอาเฉพาะน้ำ เราจะกรองเอาเฉพาะน้ำไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับ ตามอัตราส่วนดังต่อไปนี้ครับ คือน้ำหมักจากแกลบดิบนี้นะครับ หนึ่งลิตรต่อน้ำสองร้อยลิตร ฉีดพ่นให้ทั่วทุก เจ็ดถึงสิบห้า วัน ประโยชน์ของสารซิลิก้าจากการหมักแกลบดิบก็คือ จุลินทรีย์ที่ผ่านการหมักนี้นะครับ จะทำหน้าที่ในการปลดปล่อยสารแคลเซียมที่ถูกตรึงพืชไม่สามารถดูดซึมได้ ให้สามารถดูดซึมไปใช้ประโยชน์ได้ดีขึ้น และก็มีประโยชน์ในการบำรุงดิน คือช่วยให้ดินร่วนซุย ปรับค่า พี เอช หรือค่ากรดด่างของดินนะครับ ให้เป็นกลาง แล้วก็ยังปลดปล่อยธาตุอาหารตามความต้องการของพืชได้ด้วยนะครับ และก็ยังดูดจับสารพิษที่ตกค้างในดินจากการใช้สารเคมี แก้ดินเสื่อมเนื่องจากการใช้สารเคมี ปุ๋ยเคมี สร้างความแข็งแรงให้กับโครงสร้างทางกายภาพให้กับพืช ช่วยทำให้พืชโตเร็ว มีความแข็งแรงทนทานต่อโลก สภาพดินฟ้าอากาศ และแมลงศัตรูพืช เช่น หนอน เพลี้ย รา ไร ประเภทนี้นะครับ สามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิด ทุกประเภท เช่น ข้าว อ้อย ยางพารา มันสำปะหลัง ลำไย ข้าวโพด ไผ่ ผักทุกชนิดนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ได้เลย ซิลิคอนนี่ครับ เป็นธาตุอาหารเสริมสำหรับธัญพืชโดยเฉพาะข้าว อ้อย อะไรพวกนี้นะครับ พี่น้องเกษตรกรสามารถทำได้ โดยไม่ต้องเสียเงินไปซื้ออีกต่อไป หากท่านชมคลิปวิดีโอนี้แล้วคิดว่ามีประโยชน์ กรุณาสื่อสารให้เกษตรกรอีกหลายพื้นที่ที่ยังไม่ได้ทราบให้ได้ทราบโดยทั่วกันด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ อย่าลืมกดที่ปุ่มติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่เรานำเสนอในโอกาสต่อไปด้วยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพร สวัสดีครับ